บัดนี้วันที่ ยี่สิบหก เป็นครั้งที่ ยี่สิบสี่ ของข้าพเจ้า นิสารัตน์ อุ่นฤทธิ์ เลขที่ ศูนย์สองหก ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. บทที่สี่ บทสวดสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ โอ้ เดี๋ยวนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โหติเม โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหารติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสสะหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติ ภคะวันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตถโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิง ปัจจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะภลวาปุริโส สัมมัญชิตังวาพาหังสปาปสาเรยะ ปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวะเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระสังอังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิ วาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโข เอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโย ปะวะนัสมิง เทวกายา สมาคตาอาคะตัมหะอิมัง ธัมมะสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถัง อภาสิตัตระ ภิกขโวสมาทะหังสุ จิตตังอัตโนอุชุกะมะ กังสุ สารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทิรายานิรักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเจตวาขีลัง เจตวาปริคังอินทขีลัง โอหจมะ เมชาเตจารันติสุทาววิมลา จักขุมตา สุทันตาสุโสนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิ พุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสสันติ อปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปูเรสันตีติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวเททัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุ สังฆัญ จะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตระหิเยติเยปิเตภิกขเวภวิสสันติ อนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยถาปิไมหังเอตระ หิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานัง ปานานิ กิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังนะมนสิกโรธ ภาสิสสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอต ทะโวจะ สิโลกมนุสสากัสสามิยัตถะกุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตัตตาสมาหิตาอุทุสีหาวะสัลลีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาปิโยปัญจสเตตตวาวเนกาปิลวัฏเว ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาสะเน ระเต เทวะกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขะโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวา พุทธัสสะสาสะนัง เตสัมปาตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัตถะขุง สะหัสสัง อัฏฐะสัตตะริง สะตัง เอเก สะหัสสานัง อะมะนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนันตะมัทธขุง ทิสาสัพพาพุทธาอะหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะ วะวักขิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตะยิสัตถา สาวะเกสาสะเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะภิกขโว เยโวหังกิตยิสสามิ คิลาหิอนุปุพพโส สัตตสหัสสาวยักขา ภุมมากาปิลวัฏวา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมะวตา ยักขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายักขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจยสตายักขานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโก เวปุลลสะ นะเวสนัง พิโยนังสตสหัสสัง ยักขานังปะยิลุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทัตรัตโทปสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะโว อินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโสยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชา กุเวโรตัปปสาสติ ยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัตทัลละละมานา อัตถังสุ วะเนกาปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวันจะนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโถจะกินนุคันทุกินิคันทุจะ ปนาโทโอปะมัญโยจะ เทวสูโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพ นะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชูภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนา นาภาษานาคา เวสาลานะสห ตัชชกา กัมพลสตราอาคู ปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตตรัตถาจะ อาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหาคานาโค โสปาคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติ ทิพพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู วิเวหายสาเตวนะมัชฌาปตา จิตตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันเตตถานาคราชานะมาสิ สุปันนโต เขมมะกาสิ พุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะ หายันตา นาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตวา ชิตาวชิละหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตาพาหัตตโร วาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลมัญชา มหาพิสมาอสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะมะ ปหาราโทนะมุจีสห สตัญจะภริปุตตานัง สัพเพเวโรจนามกา สันในหิตวาภลิงเสนัง ลาหูพัทธมุปาคะมุม สมะโยธานิพันทันเต ภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตถาคะมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยะมา จันทัสสูปนิสาเทวา จันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวา สุรสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวา อาคูมันทวลาหกา วสูนางวาสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโท ทัสเสเตทัสถากายา สัพสัพเพนานัตตวนิโน อิติมันโตชุติวันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวา ชลมัคคิลิคิสิขาริวะ อาริตกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมโมธรรมาจะ อจจุตาจะอชิเนชกาสุเลยะรุจิรา อาคูอาคูวาสวันเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสสุตมา คิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตสัสสากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิชิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณา อาคูเวคะนะสาสหะ โอทาตะไคหาปาโมกขา อาคูเทวาวิจักขณา สถามัตตาหาระคชา มิสกาจะจะยะสัสสิโนทนะยังอาคาปชุนโน โยทิสาอภิวัสสติ ทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามา กัตถกา จะยสัสสิโน สัมพิตกา ลามเสฏฐา โชตินามาจะอาสวา นิมมานะรติโนอาคู อัฏฐาคูปรนิมิตาทะเสเตทัสถากายา สัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทว นิกายา สัพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคัญฉุง เยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒชาติมิมัคคิลัง โอคะตินนะนะนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะรังอาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุพรัมมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติสสะจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานัง มหาพรหมาภิติฏฐิตา อุปปันโนชุติมันโตพิสมายาโยยสัสสิโส ทะเสถะอิส รา อาคู ปัจเจกวะจะ วัตติโน เตสัญจะมัชฌโตอาคา หาริโตปริหาวริโต เตจะ เตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรหมเก มารเสนาอภิกามิปัสสะ กันหัสสะมันทิยัง เอถะคันทะหะถะ เอถะคันหะถะพันธะถะลาเคนะพันธมัตถุวะโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุญจิตถะโกจินัง อิติตัตถะมหาเสโน กันหะเสนังอเปเสยิสยิ ปาปานินาตละมาหะจะสลังกตวานะ เพละวัง ยะถาปาวุสโกเมโค ธนะยันโตสวิชุโก ตถาโสป จุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวา จักขุมา ตโตอามันตยิสัตถา สาวเกสาสเนระเต มารเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตราเคหิปักกามุงเนสัง โลมัมปิอินชะยุง สัพเพวิชิตะสังคามา พยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหะภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ